ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขายด่วนเลยนะครับ เนื้อที่โฉนด คุดแดงนะครับนส4จนะครับโฉนด3ใบนะครับ โฉนด3ใบรวมแล้วได้17ไร่3งาน44ตารางวานะครับใบละ5ไร่ ใบละ5ไร่มีอยู่2ใบนะครับแล้วก็ ใบละ7ไร่3งาน44ตารางวาอีก1ใบนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขายยกเลยนะครับ ราคาไร่ละ1,500,000 บาทเท่านั้นเองนะครับติดถนน สุวรรณศรเส้นนี้เลยเส้น33นะครับ ถ้าตรงไปด้านหน้าตรงเนี้ยตรงไปที่สี่แยกกบินบุรีนะครับ สี่แยกกบินบุรีจากนี้ไป9กิโลนะครับ พื้นที่ตรงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ทำเป็นปั๊มน้ำมัน ได้เลยนะครับเพราะว่าจากสี่แยกกบินออกมาเนี่ยนะครับฝั่งขาขึ้นสระแก้วเนี่ยยังไม่มีปั๊มน้ำมันนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับอยู่ด้านฝั่งขาขึ้นนะครับขาขึ้นสระแก้วนะครับอยู่ฝั่งนู้นเลย พื้นที่ตั้งอยู่ตำบลบ้านนานะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับเป็นที่นานะครับ โฉนด3ใบ17ไร่3งาน44ตารางวานะครับหน้ากว้างนะครับ ตั้งแต่ร้านอาหารนะครับนู่นน่ะ ร้านอาหารตรงติดกับโรงแท่นปูนนู้นเลยนะครับนู่นน่ะ นะครับแล้วก็ยาวมา ฝั่งเนี้ยนะครับ มาถึงธงตรงเนี้ยนะครับหน้ากว้าง100กว่าเมตร นะครับประมาณ120เมตรนะครับ มาถึงธงตรงนี้เลยนะครับ ระยะก็คือ3เสาไฟนะครับ3เสาไฟนั่นเองนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมที่นะครับ ระยะทาง3เสาไฟนะครับ ตรงไปเนี่ยนะครับไปสระแก้วนะครับไปสระแก้วอรัญนะครับ ไปสระแก้วอรัญแล้วก็ ไปด้านนี้ก็จะไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นี่นะครับด้านนี้นะครับจะไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปที่ อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับนี่เลยนะครับ แล้วก็ไปที่นครนายกนะครับตรงไปด้านนี้ นะครับไปที่นครนายก แล้วก็เข้าที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับไปหินกองไปได้หมดเลยนะครับ ที่ดินมีการสอบเขตเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ มีการสอบเขตเรียบร้อย หลักเขตนะครับ คือตั้งแต่ตรงเสาปูนตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ ยาวไปตามถนนสุวรรณศรเนี่ยนะครับ หน้ากว้าง กำลังสวยเลยนะครับ บัตรวัดคร่าวๆนะครับประมาณ120 เมตรนะครับวัดคร่าวๆไว้ นะครับมีหลักหมุด นี่นะครับชัดเจน นี่นะครับมีหลักหมุดชัดเจนนะครับ มีหลักหมุดชัดเจนเลยนะครับคุณท่านใดที่สนใจ ต้องตัดสินใจด่วนนะครับเพราะว่าทาง คุณพี่เจ้าของนะครับต้องการขายนะครับตั้งแต่ตรงนี้ แล้วก็ไปตามแนวเสาธงนะครับเสาปูนเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปถึงเสาสุดท้ายนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาไปชมนะครับให้ชม นะครับคุณท่านใดมองหาที่ทำปั๊มน้ำมันตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวชมรูปแปลงก่อนนะครับรูปแปลงจำลองไม่ใช่รูปแปลงจำลองนะครับเป็นรูปแปลง จากสำนักงานที่ดินกบินนะครับ ที่ดินแปลงนี้โอนที่กบินได้เลยนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับ โฉนด3ใบนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับรูปแปลง อันนี้เป็นถนนสุวรรณศรนะครับเส้น33นะครับ เป็นถนนเส้น33นะครับเป็นถนน4เลน นะครับ ที่ตัดจากกรุงเทพไปที่ จังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ลัดไปจันทร์ไป บุรีรัมย์ได้หมดเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนสี่เลนตอนนี้บัตรอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับตรงริมสุดเลย นะครับบัตรอยู่ตรงริมสุดตรงนี้ แปลงที่1นะครับ5ไร่นะครับ5ไร่เต็มนะครับ แปลงที่2ก็5ไร่เต็ม นะครับแปลงที่3เนี่ยนะครับ7ไร่3งาน44ตารางวานะครับแปลงเนี้ยนะครับ แต่ก่อนเนี้ยนะครับมีคนเอาไปขายนะครับไร่ละ2ล้าน3ล้านนะครับ แต่ว่ามันเป็นราคาที่ในหน้านะครับ ราคาเจ้าของ นะครับที่บัตรมาถ่ายไปหาเจ้าของมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ราคาไร่ละ1,500,000 บาทต่อรองได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ รวมทั้งหมดก็17ไร่3งานกับอีก44ตารางวานะครับ นี่นะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับตะละใบ จะมีครบหมดเลยนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ จะมีครบหมดเลยนะครับ โฉนด3ใบนะครับ นี่นะครับใบนี้5ไร่เต็มนะครับใบนี้7ไร่ ใบนี้ก็5ไร่เต็มนะครับ รวมแล้วได้17ไร่3งาน44ตารางวานะครับต้องการ ที่จะขายด่วนนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับ ราคายังต่อรองลดหย่อนได้นะครับ คุณพี่แจ้งไว้แบบนั้นเลย นะครับ3เสาไฟฟ้านะครับ จากตรงนี้ก็ไปถึงร้านอาหารนะครับที่มองเห็นตรงนู้น นะครับไปถึงร้านอาหารเลย เป็นที่นานะครับที่นาเนี่ยจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก1 เมตรนะครับ นะครับเป็นที่นาต่ำกว่าถนน1 เมตรนะครับ รูปแปลงนะครับโฉนด3ใบรวมแล้วเป็นสี่เหลี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ คุณท่านใดที่สนใจนะครับ ราคานี้ไม่บวกไม่เทินทั้งสิ้นนะครับ เป็นราคาจากเจ้าของโดยตรง นะครับคุณท่านใดที่สนใจนะครับยกแปลงได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าแบ่ง เอาทีละล็อกก็หน้ามันก็จะดูแคบนะครับ ถ้ายกแปลงจะได้หน้ากว้างเลยทีเดียว นะครับเหมาะสำหรับที่จะทำเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เป็นปั๊มได้เป็นอะไรได้นะครับคุณท่านใดที่สนใจ ตัดสินใจด่วนเลยนะครับ เพราะว่าที่ติดถนนสุวรรณศร ก็หายากนะครับราคาไร่ละ 1,500,000 บาทเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ มีแต่ไร่ละ2 ล้าน2 ล้าน 5 2 ล้าน 9นะครับแล้วแต่นะครับ ถ้ามีราคาไร่ละ 1.5 ล้านก็คือจะเป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ90 ไร่100 ไร่50 ไร่ประมาณนี้นะครับ ด้านท้ายไม่ติดทางรถไฟนะครับเพราะว่าแปลงนี้ ด้านท้ายไม่ได้ติดทางรถไฟนะครับ ความกว้างนะครับจากเสาตรงเนี้ยไปหาขอบเขตต้นยูคาที่มองเห็นเป็นทิวนะครับ นั่นแหละนะครับ หน้ากว้าง100รวมๆแล้ว120 เมตร ลึกเข้ามาก็ประมาณสัก ประมาณ150 เมตรได้นะครับ ลึกเข้ามาประมาณสัก150 เมตรได้ ครับโฉนด3ใบรวมแล้วสี่เหลี่ยมเลย จากตรงนี้ออกไปสี่แยกกบินทร์บุรี9 กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ ถ้ามาเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต153 กิโลนะครับ รังสิต153 กิโล ชลบุรี104ต้องขออภัยนะครับ เปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับสนามบินสุวรรณภูมินั้น149 กิโลนะครับ นี่นะครับจะมีหลักหมุด นะครับหลักหมุดให้ทุกจุดแล้วนะครับ เพราะว่าพื้นที่เพิ่งมีการสอบเขต นะครับสอบเขตปักเสาธง ทางเจ้าของต้องการขายนะครับคุณท่านใดที่สนใจก็ ตัดสินใจด่วนเลยนะครับ นะครับเรื่องราคาก็มาคุยกับคุณพี่เขาโดยตรง นะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้าเปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิ149กิโลนะครับ ชลบุรี146กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรี ระยะทางที่ท่านจะเดินทางมา146กิโล นะครับ ฉะเชิงเทรานะครับถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรา นะครับฉะเชิงเทรา108กิโลนะครับแล้วก็ เปรียบเทียบจากจันทบุรี นะครับ จันทบุรี ระยะทาง150กิโลเท่านั้นนะครับคุณท่านใด ต้องการซื้อที่เก็บเป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ มาชมพื้นที่จริงแล้วคุยกับทาง คุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับมาคุยกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงเลย นะครับรวมแล้ว17ไร่3งานกับอีก44ตารางวานะครับโฉนด3ใบนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปชมหลักสุดท้ายนะครับที่อยู่ด้านท้ายสุดเลยนะครับ ด้านท้ายของเราไม่ติด ทางรถไฟนะครับเพราะว่าทางรถไฟจะเหลืออีกแปลงหนึ่งขั้นอยู่นะครับ เหลืออีกแปลงหนึ่งขั้นอยู่ นี่นะครับคือหลักธงตรงนี้ นี่นะครับหลักธงเนี่ยคือหลักสุดท้ายนะครับ นี่เลยตรงนี้เลยนะครับ หลักธงที่มองเห็นเนี่ยนะครับคือหลักสุดท้ายนะครับแล้วก็จะมี หลักหมุด นะครับเราสามารถที่จะเอาเสาปูน มาใส่ใหม่ได้เลยนะครับเอายาวๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วจากตรงนี้ก็ตัดตรงไปหาถนนสุวรรณศร ก็คือด้านหน้านู้นเลยนะครับ นู่นนะครับแล้วก็คือสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ โฉนด3ใบรวมแล้วสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ เนื้อที่17ไร่ นะครับราคาก็มาคุยเอานะครับด้านท้ายก็คือไปแค่นี้นะครับไปแค่ชนกับ ต้นยูคาเนี่ยนะครับต้นยูคาแล้วก็ ตะละล็อกเนี่ยนะครับจะมี หลักหมุดอยู่แล้วนะครับตามเสาธงนะครับ ล็อกหนึ่งเนี่ยนะครับหน้ากว้างกับท้ายเนี่ยจะกว้างพอๆกันนะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณสัก 4-50 เมตรนะครับต่อละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยนะครับ เฉพาะล็อก สองล็อกเนี่ยนะครับสองล็อกนี้จะกว้างประมาณล็อกละ40 เมตรนะครับ เนี่ยนะครับมาถึงหลักธงเนี้ย นะครับมาถึงหลักธงตรงนี้ ตั้งแต่ธงตรงนั้นนะครับธงต้นริม มาถึงหลักธงเนี้ยนะครับ แล้วก็ยาวไปถึงหน้าถนนนะครับล็อกเนี้ย5 ไร่แล้วก็ล็อกเนี้ยล็อกที่2จากธงตรงเนี้ยนะครับ ยาวไปถึงธงอีกอันนึงตรงเนี้ย อีก5 ไร่นะครับแล้วก็จากธงต้นนี้ ยาวไปถึงต้นยูคานะครับเนื้อที่7 ไร่นะครับก็จะเหลือกว้างหน่อย นะครับ คุณท่านใดมองหาที่ทำปั๊มน้ำมัน หรือว่าทำเป็น ทำอะไรก็ได้นะครับที่คุณซื้อไปแล้วนะครับ ต้องการทำเป็น ร้านอัดฉีดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านนี้นะครับด้านที่บัตรยืนตอนนี้เป็นตำบลบ้านนานะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามก็คือตำบลบ่อทองนะครับคนละฝั่งถนน นะครับ รวมๆแล้วระยะความกว้างนะครับ ตั้งแต่ต้นยูคาต้นนั้นนะยาวมาถึง ธงริมนี้ก็น่าจะอยู่ ประมาณ120 เมตรนะครับ โฉนด3 ใบนะครับชวนเพื่อนมาซื้อคนละใบคนละล็อกก็ได้นะครับคนละ5 ไร่ ราคาไร่ละ1,500,000 บาทก็ ต่อรองเอานะครับกับเจ้าของโดยตรง นะครับ ถ้า3แปลงรวมกันนี่จะได้สี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับสี่เหลี่ยมสวยๆเลย แล้วก็ด้านนี้นะครับที่มองเห็นทิวต้นยูคานั้นอันนั้นคือ ทางรถไฟนะครับแต่ของเราไม่ถึงทางรถไฟนะครับของเราสุดแค่นี้ นะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับตรงนี้ก็มีที่ ของเพื่อนอีกแปลงหนึ่งนะครับที่คั่นไว้ของเราไม่ติดทางรถไฟนะครับ ถ้าติดทางรถไฟก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้กำลังสวยเลย นะครับราคานี้คุณท่านใดที่สนใจ ชวนเพื่อนชวนพี่มา ด่วนเลยนะครับเพราะว่าทางเจ้าของ ต้องการที่จะขายนะครับมีการสอบเขตให้เรียบร้อยมีหลักหมุดชัดเจน นะครับคุณท่านใดที่สนใจก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืม ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมาซื้อนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาด้วยกันทุกท่าน ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบ พระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ด้านทิศตะวันออกของเรานะครับ จะเป็นโรงแท่นปูนนะครับ แล้วก็เลย ก่อนจะติดของโรงงานแท่นปูนก็จะมีที่ของเพื่อนขั้นอีก นะครับสองล็อก นะครับ อีกล็อกหนึ่งนะครับ อีกล็อกหนึ่งก็เนื้อที่7ไร่กว่านะครับ ขั้นไว้ แต่ด้านหน้าแปลงขั้นเขามาซื้อทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็เปิดเป็นร้านปะยางนะครับ ของเรานี่เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นปั๊มน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าด้านนู้นไม่มีปั๊มเลย นะครับ ตั้งแต่มาจากสี่แยกกบินทร์บุรี ระยะทาง 9 กิโลเนี่ยนะครับ ไม่มีปั๊มนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นปั๊มน้ำมัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้ ที่ 17 ไร่ 3 งาน 44 ตารางวาขอฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ